ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย และลูกหลานที่รัก วันนี้ ก็คงมาพบกันในเรื่องราวของมโหสถต่อไป ตอนนี้เราเรียกกันว่าเป็นวิชาลับสมองคือว่ารับปัญญาให้มันคมกล้าขึ้นมา รายการนี้คงเป็นรายการของเด็ก แต่ก็ไม่จำกัดผู้ใหญ่ฟังก็ได้ตามใจ หรือว่าจะนำไปใช้บ้างก็ดีเหมือนกัน ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเราฟังพระสูตรอื่นๆกันมามาก เราฟังเรื่องสวรรค์เรื่องนรกกันมามาก ที่ก็ไม่แน่ใจนัก ว่าเรื่องนั้นจะเป็นไปได้ยังไงนี่มาฟังเรื่องที่มีความสำคัญในการ ทรงอยู่ในของร่างกายในปัจจุบันดีกว่า เรียกว่าสูตรนี้เป็นสูตรลับสมองของเด็กผู้ใหญ่ใช้ได้ หรือว่าเด็กใช้ได้ผู้ใหญ่ใช้ดี สำหรับตอนนี้มาดูกันตอนแก้ปัญหาเรื่องท่อนไม้ ตอนนี้เรื่องปัญหานี่เป็นเรื่องดีมากตอนมโหสถเป็นเด็กๆยังอยู่อีกนานน่ากลัว น่ากลัวจะต้องว่ากันนานนะไอ้เรื่องปัญหาต่างๆหรือไม่นานก็ไม่ทราบ ยังไม่ได้ดูตำราเลยเขาคิดว่าคงจะเป็นสัก 4-5 คราวก็คงจะหมดไป แต่ก็ไม่แน่นักเหมือนกันนะ ว่าเรื่องราวของมโหสถมีมากความจริงไม่ได้ดูท้ายฉบับ จับหนังสือขึ้นมาได้ก็มาอ่านเล่านิทานให้ลูกหลานฟัง นี่สำหรับปัญหาเรื่องท่อนไม้มีดังนี้ วันหนึ่งพระเจ้าวิเทหราชทรงคิดจะทดลองมโหสถเอาแล้วสิ นี่เอาเองแล้วไม่ปล่อยให้เรื่องเกิดเองแล้ว เอากันจริงๆลองจริงๆอย่างนี้ที่ลูกหลานที่รัก ดูตัวอย่างพระเจ้าวิเทหราชถ้าอะไรก็ตามถ้าคิดว่ามันจะจริงหรือไม่จริงแน่หรือไม่แน่ ต้องพิสูจน์เราจะพูดกันไปพูดกันมาไอ้อย่างนั้นไม่จริงอย่างนี้ไม่จริงเป็นไปไม่ได้ยิ่งเป็นไปได้ไม่ควร พระพุทธเจ้าจึงกล่าวว่านิสมะกระนังเสโยใคร่ครวญแล้วเสียก่อนแล้วจึงทำดีกว่า ต้องพิสูจน์ว่าอะไรมันมีไม่มีโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องไปเที่ยวนรกสวรรค์ดูพระองค์อินทร์ก็เหมือนกัน ที่พูดมาแล้วในวันก่อนวิชาความรู้นี้มีติดโลกมานานแล้วก่อนที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะทรงบรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระพุทธเจ้า ความรู้นี่มีประจำโลกแต่ไม่มีใครค้นคว้าขึ้นพระพุทธเจ้าทรงมารวบรวมขึ้นมา จึงเรียกว่าพระสัพพกวา หรือว่าเรียกว่าสัทธาคือครู ศาสดาเนี่ยเขาแปลกันว่าครูนั่นเอง นี่วันหนึ่งพระเจ้าวิเทหราชทรงคิดจะทดลองมโหสถ จึงได้นำท่อนตะเคียนมาเอาท่อนไม้ท่อนตะเคียน แล้วก็มาตัดเข้าเอาไว้เพียงหนึ่งคืบ เอาตะเคียนมาท่อนนะมาตัดเข้าหนึ่งคืบยาวหนึ่งคืบ แล้วก็ให้ช่างกลึงที่เรียบร้อยดีแล้ว แน่ นี่ ลูกหลานฟังแล้วก็คิดนะ ถ้าไปโดนแบบนั้นเข้าเราจะใช้ปัญญาแก้ปัญหานี้ได้ยังไง จึงรับสั่งให้ส่งไปยังบ้านปาจีนเยาวมัจคาม คือว่าส่งไปให้มโหสถดีกว่า ส่งไปให้ที่ชาวบ้านนั้นที่มโหสถอยู่พากันพิสูจน์ว่าไอ้ท่อนตะเคียนนี้ข้างไหนเป็นโคนข้างไหนเป็นปลาย เฮ้ ลูกหลานนั่งคิดดูทีแล้วว่านี่เขากลึงเสียเท่ากันหมด ถ้าเขาส่งไม้มาท่อนหนึ่ง เขากลึงเสียเท่ากันหมดมันไม่เรียวไม่ลั่งไม่ต่างกันเหมือนสมัยที่มันทรงอยู่คืบเดียว ยาวคืบเดียว แล้วตั้งไหนมันจะเป็นโคนเป็นปลายนั่งนึกแก้ปัญหากันเอา หากว่ามีผู้ใดบอกได้ท่านบอกว่าอย่างนั้นส่งไปให้ชาวบ้าน ไม่ส่งเจาะจงไปหามโหสถ ถ้าว่าใครบอกว่าได้ว่าทางไหนเป็นโคนทางไหนเป็นปลาย นะ ก็จะมีรางวัล ถ้าบอกไม่ได้เราจะปรับพันกหาปณะพันตำลึงเอาแล้วสิโอ้โห ชาวบ้านมาดูแล้วว่าตายแง่แก่แล้วไปโถ พระราชาทำผิดแล้ว แล้วก็เป็นพระราชประสงค์ของพระราชาโดยคำสั่งของพระมหากษัตริย์สมัยนั้นย่อมเป็นกฎหมาย นี่หมายความคำสั่งพระมหากษัตริย์ที่ตรัสมาแล้วแบบไหนต้องเป็นไปตามนั้นต้องทำตามไม่ทำตามถือว่าหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ ขัดพระราชประสงค์เป็นกฎหมายถูกลงโทษ นี่ท่านสั่งมาเลยเพราะถ้าบอกไม่ได้เราจะปรับพันกหาปณะเอาละสิโอ้โห พวกนั้นหมดปัญญาไม่มีใครบอกได้ จึงได้ไปหาสิริวัฒนเศรษฐีพ่อของมโหสถ บอกว่าขอให้เรียกมโหสถบัณฑิตมาพิจารณาดูอาจจะรู้ได้ นี่ท่านพ่อเองก็หมดท่าเหมือนกัน ท่านพ่อเองก็คิดไม่ออก ลูกหลานที่กำลังฟังอยู่คิดได้หรือยังว่าทางไหนมันจะเป็นปลายทางไหนจะเป็นโคนมีอะไรเป็นเครื่องวินิจฉัย มีอะไรเป็นเครื่องชี้เห็นเหตุผล ว่าโคนปลายมันต่างกันยังไง ท่านมหาเศรษฐีให้คนไปเรียกมโหสถมา แล้วก็บอกเรื่องราวให้ทราบ ท่านมโหสถนั่งพิจารณาดูท่อนไม้ตะเคียน สักครึ่งนาที ก็ทราบว่าพระราชาคงจะประทานท่อนตะเคียนมา เพื่อทดลองปัญญาของเราเป็นแน่ นี่เดาถูกเป้งคนมีปัญญาสักอย่าง มโหสถคลำดูก็รู้ว่าข้างไหนเป็นโคนข้างไหนเป็นปลายแน่แค่คลำเท่านั้นนะลูกหลานที่รักสังเกตดูอะไรมันคลำดูได้ยังไง โลยโคนแข็งกว่าปลายอ่อนกว่าและปลายแข็งกว่าโคนอ่อนกว่าเดี๋ยวค่อยฟังเขาต่อไป ฟังแล้วก็จำไว้ด้วยเผื่อว่าใครเขาจะเอาไม้มาทดลอง ให้เราดู แต่ว่าเพื่อจะให้ประจักษ์แก่มหาชน และมหาชนเห็นว่าอีกเรื่องนี้มันจริงตามนั้นนะ การคิดเห็นของท่านนะไม่ได้ทำเฉพาะตัวเองให้คนเห็นชอบด้วย เป็นประชามติเรียกว่าประชาธิปไตย ถึงแม้จะเป็นความคิดของคนคนเดียวแต่ว่าคนอื่นต้องยกมือว่าฮ่อใช้ได้ อย่างแบบรัฐบาลปัจจุบันจะทำอะไรก็ต้องให้สมาชิกสภายกมือเห็นชอบ ท่านจึงจะทำได้ ท่านมโหสถจึงให้เอาด้ายมาผูกตรงกลางท่อนตะเคียน สังเกตให้ดีนะ เอาให้กลางพอดีจ้ะ แล้ววางไว้บนน้ำ จำได้ไหม เอาด้ายมาผูกกลางท่อนตะเคียนแล้ววางไว้บนน้ำถือปลายด้ายเข้าไว้เวลาจะถือนั่นก็ดูให้มันก้ำกึ่งกันพอดี พอวางบนน้ำทางที่เป็นโคนก็จม เพราะมีน้ำหนักมากกว่าคือมันจมมากกว่า มโหสถจึงบอกให้มหาชนประชาชนทราบว่า ท่อนตะเคียนนี้ ทางนี้เป็นโคนและทางนี้ เป็นปลายไอ้ทางโคนเนี่ยมันมีน้ำหนักมากมันจึงจม คนทุกคนที่ประชุมกัน แหมต่าง เรือคมหัวเราะกันฮาตึง ฮาตึงแล้วก็บอกว่านี่ทางโคนมันหนัก จริงๆทางโคนมันหนัก นะพอจะรู้ว่าหนักที่เขาทำไปแล้วตอนก่อนคิดไม่ออก นี่มันเป็นปัญญาหรือวิชาเกร็ดความรู้ลูกหลานนะควรจะไว้พิจารณา นี่ถ้ามโหสถว่าท่าเช่นนั้นส่วนที่จมน้ำหนักจมน้ำนั่นแหละเป็นทางโคน ชาวบ้านยังบอกแก่คนที่นำท่อนตะเคียนมาให้ทราบ เขาจึงเข้าไปกราบทูลพระเจ้าวิเทหราชพระองค์กษัตริย์ พระองค์ พอใจในความฉลาดของมโหสถมาก รับสั่งถามอาจารย์ตาเสเพลเสนก ตั้งชื่อมันเสเพลดีกว่า อาจารย์เสนกเสเพลนี่ว่าอาจารย์เอามาได้หรือยัง ให้มโหสถมาได้หรือยังอาจารย์บอกยังยังยังรอไปก่อนพระเจ้าค่ะ ดู ไอ้คนที่มันมีความสามารถไม่เท่าเขาเห็นคนอื่นเขามีความสามารถกว่าอารมณ์อิจฉาริษยามันปรากฏดูตัวอย่างเจ้าเสนกกับเจ้าเสเพล จำไว้ดีนะลูกหลานนะลูกหลานที่รักก็จะต้องโดนเหมือนกันถ้ามีปัญญาดีเขาทำอะไรเด่นกว่าเขานี่เขามักจะอิจฉาริษยา แต่ก็อย่าไปโกรธเขาทรงความดีของเราไว้อย่าตามเขาอย่าไปชั่วตามเขาไม่งั้นบ้านเมืองของเราจะบรรลัยหมด เมื่อบ้านเมืองเราตกเป็นทาสเขาแล้วก็ไอเรามันก็ต้องเป็นทาสด้วยผลที่สุดความอิสรภาพลูกหลานจะมานั่งฟังวิทยุฟังหลวงตาเล่านิทานนี่ไม่มีโอกาส สำหรับหลวงตาเองนั้นไม่ต้องห่วงไม่ช้าก็ตายแล้ว หมดเรื่องไปบ้านเมืองจะเป็นยังไงนั้นมันสำคัญเมื่อตายไปแล้ว และไอ้ตอนอยู่นี่หลวงตาก็เป็นหนี้บ้านเมืองเหมือนกันเป็นหนี้ลูกเป็นหนี้หลานเป็นหนี้บิดามารดาของหลานปู่ย่าตาทวด ที่ให้หลวงตามีข้าวกินมีวัดอยู่มีผ้าห่มมียารักษาโรคได้ก็เพราะอาศัยญาติผู้ใหญ่ของลูกหลานที่รัก ตอนนี้หลวงตาก็ต้องสนองคุณงามความดีหาอะไรบ้างล่ะที่มันจะมีปัญญาเป็นแง่ความคิดเป็นจุดของความสุขเอามาแจกจ่ายกันตามที่พระพุทธเจ้าท่านตรัส แต่ว่าจะไม่ยอมทำสิ่งที่เกินพระพุทธเจ้าทรงทำ มันจะเหนื่อยยากลำบากเท่าไหร่หลวงตาพร้อมยอมเสมอ ทำทุกอย่างเวลานี้ก็เครียดหนักแต่เครียดเรื่องอะไรไม่บอกหรอก แต่ใจไม่เครียดร่างกายมันเครียดมันหนักเหลือเกิน วันวันหนึ่งหาเวลาว่างไม่ได้เลยกลางคืนนอนแผ่หลับหมดสติ เอาแล้วเล่าเรื่องกันต่อไปเรื่องนั้นจบไปแล้วนี่ อีตาเสเพลแกก็ไขก๊อกไปซะแล้วไม่เข้า ไอ้ไขก๊อกนี่ก็หมายถึงว่าเรือ ถ้ามันลอยอยู่ในน้ำถ้าเขาไขก๊อกขึ้นมาน้ำมันเข้าเรือเรือมันก็จมเขาจอดท่าไม่ได้ นี่โมโหสถก็เหมือนกันถูกตาเสเพลแกไขก๊อกไม่ยอมให้เข้ามาพระเจ้าวิเทหราชก็นิ่งไว้ก่อน เดี๋ยวไม่ช้าเราจะต้องเอาให้ได้ จะต้องแก้ปัญญาตาเสเพลนี่ให้จำนนให้ได้นี่เป็นอารมณ์พระเจ้าแผ่นดินเล่นกับอำมาตย์แล้ว เล่นกับราชครูที่ราชครูคุยว่าเป็นผู้วิเศษพระองค์เห็นว่าชักจะไม่วิเศษจะแล้ว ถ้าวิเศษก็วิเศษในทางอิจฉาริษยาไม่ใช่ทางดีพระองค์ชักจะไม่เลื่อมใสตาเสเพลแล้ว แต่ว่าการจะขับจะไล่คนดุลออกดุลคนออกไปมันเป็นของยาก ทั้งที่จะมีที่ปรึกษาอยู่มากๆหลายคนก็ตามทีแต่ถ้าว่าขับคนออกไปคนหนึ่งนี่มันหมายถึงว่าสร้างศัตรูขึ้นมากลุ่มหนึ่ง เขาก็มีพี่มีน้องมีพวกมีพ้องมันจะเกิดความแตกสามัคคีขึ้นมาภายในพระองค์ไม่ทำจะเอาแบบให้จำนนด้วยอำนาจของปัญญาของพระองค์เองนะดูพระเจ้าวิเทหราชสิไหมนะ ท่านไม่ทำอะไรผีผลีผลามเกินพอดี นี่ตอนนี้เป็นเรื่องอะไรโอ้โหปัญหาเรื่องกะโหลกศีรษะโอ้โหลูกหลานที่รัก ตั้งใจฟังให้ดีเรื่องนี้สำคัญมาก พระเจ้าวิเทหราชจึงรับสั่งให้นำกะโหลกศีรษะ ชายและหญิงมาคนละกะโหลก ใช่ไหม เอาหัวกะโหลกคนที่ตายแล้วผู้ชายมันอัน มากะโหลกหนึ่ง เอาของผู้หญิงมาอีกอันหนึ่งเด็กอันนั้นเรียกกะโหลกหรือลูกไม่รู้เอาเรียกกะโหลกไปแล้วกัน อย่างละหนึ่งกะโหลกแล้วก็ส่งไปให้ชาวบ้าน ปาจินยวมัชคาม ที่พระองค์ไม่ส่งตรงไปหามโหสถก็เพราะว่าเขาจะได้ไม่นินทา ว่าอะไรสนใจกับมโหสถแต่ผู้เดียว ส่งไปให้เจ้าบ้านดูแล้วก็ให้ถามว่ากะโหลกไหนเป็นกะโหลกผู้หญิงผู้ชาย เห็นไหม ถ้าใครไม่มีใครรู้เลยจะถูกปรับ 1,000 ตำลึง ไอ้กหาปณะเท่ากับ4 บาทสมัยนู้น ข้าวเกวียนหนึ่งราคา16 บาท นะ แล้วทองมีน้ำหนักราคา16 บาทต่อ1 บาทเหมือนกัน เวลานี้ข้าวเกวียนละ 2,500 บาท ทองมีน้ำหนักแค่เท่านี้ลองเทียบราคากันดู ว่าเอาไอ้16กับ 2,500 เอา16มาหารเข้าเป็นกี่เท่าแล้วก็เพิ่มจำนวนเงินขึ้นไป ว่า4 บาทสมัยนั้นมันเท่ากับเงินเท่าไหร่สมัยนี้ ชาวบ้านจึงนำชาวบ้านแกไม่เอาแล้วไปนั่งคิดมันเสียสมอง แกก็นำหัวกะโหลกไปให้มโหสถได้ทันให้พระมโหสถดู มโหสถไปเห็นปั๊บก็รู้ทันทีเพราะมันของไม่ยากบอกว่าลุงโถ่ ของวันนี้มันไม่ยากหรอก ไอ้หนูก็จำไว้นะ เวลาผู้ใหญ่ท่านคิดอะไรไม่ออกอ่านฟังเรื่องมโหสถแล้วก็จำไว้จำไว้ให้ดีทุกจุด เวลาคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาคุณพ่อคุณเตี่ยอะไรก็แกถามแกคิดอะไรไม่ออกพอเรานึกออกรู้จากเรื่องราวมโหสถก็บอกแก ว่าไอ้เรื่องนี้ผมฟังจากเรื่องมโหสถหลวงตามาไล่ฟังนี่เขาเอาอย่างนี้นะเขาตัดสินอย่างนี้มันถูกต้อง <coughs> จำให้ดีนะ มโหสถพอเห็นเขาก็รู้ทันที โดยที่ แน่รู้ตรงไหนล่ะ หนูเดาออกไหม ลูกหลานที่รักเดาออกไหม ถ้าเดาไม่ออกจะรู้วิธีดูจะบอกวิธีดูให้ ไม่ใช่หลวงตารู้นะมโหสถท่านรู้ โดยที่แสกหน้ากะโหลกศีรษะของชายมันตรง มีเส้นแสกหน้า และแสกหน้ากะโหลกศีรษะของผู้หญิงคด นี่เวลาคนตายแล้วก็หนูไปดูด้วยนะความจริง ท่านมโหสถบัณฑิตนี่ยังเป็นเด็กอายุ7 ขวบนี่แหม ไม่เป็นเรื่องแล้วไม่เคยเห็นไอ้กะโหลกศีรษะนั่นเป็นปัญญาของท่านจริงๆท่านรู้ได้ยังไง นี่ว่าถือว่าเป็นปัญญามีจิตมีอารมณ์เป็นทิพย์เราสามารถจะรู้ทันที อารมณ์เป็นทิพย์มันจะเกิดขึ้นยังไงเกิดเพราะอาศัยฝึกจิตเป็นสมาธิอารมณ์ว่างจากนิวรณ์5ประการ นิวรณ์5ประการนั่นคือ1ไม่ยุ่งกับรูปสวยเสียงเพราะรสอร่อยกลิ่นหอมในการสัมผัสต่างเพศ อารมณ์ไม่จุนจ้านในเรื่องนั้นและอารมณ์ไม่มีความโกรธไม่จองล้างจองผลาญใครใจสบายมีเมตตาปราณี จิตใจมีอารมณ์ตรงคิดว่าจะดูอะไรจะคิดอะไรจะอ่านหนังสือหาก็จิตตรงอยู่เฉพาะตำรับตำรา เวลาที่ฟังครูบาอาจารย์บิดามารดาสอนจิตจับเฉพาะคำสอนท่านอย่างเดียว แล้วก็ไม่สงสัยในอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นในขณะนั้นคือการรับคำสอน นี่อย่างนี้จิตเป็นทิพย์ คิดอะไรก็ออกง่าย แล้วขอต่ออีกนิดเราไม่เที่ยวไม่เตะเกินไป ไอ้อดเปรี้ยวไว้กินหวานเป็นของดีตอนเป็นเด็กๆอย่ารีบเที่ยวเลยลูกหลานที่รัก เรียนวิชาความรู้มีความประพฤติให้ดีนะไอ้วิชาความรู้ถ้ามีมากแต่ความประพฤติไม่ดีมันก็ไม่ใช่คนดี เราเรียนเพื่อความเป็นคนดี คนเราทุกคนเกิดมานี่ต้องการอย่างเดียวคือดี จะรวยเท่าไรก็ตามถ้าชาวบ้านเขาว่าไม่ดีเราก็ไม่ชอบ จะมียศถาบรรดาศักดิ์มีอำนาจวาสนาเพียงใดก็ตามถ้าชาวบ้านเขาว่าไม่ดีก็ไม่ชอบ สมมติว่าลูกหลานที่กำลังฟังเป็นนายกรัฐมนตรี มีอำนาจการบริหารประเทศทั้งประเทศไทย อำนาจใหญ่อยู่ที่นายกรัฐมนตรี ถึงบอกว่าจะมีสภาผู้แทนราษฎรควบคุมก็ตามแต่ฝ่ายบริหารนายกรัฐมนตรีมีอำนาจสั่งทุกคน ให้ปฏิบัติตาม อำนาจก็มากเงินเดือนก็สูงแต่ว่าถ้ามีใครเขาบอกนายกไม่ดีนี่นายกท่านก็ไม่ชอบ ถ้าเราเป็นนายกก็เหมือนกันเราก็ไม่ชอบ ตอนนี้ความประสงค์ของคนที่เกิดมาในโลกนี้ต้องการคำว่าดี นี่คำว่าดีมันก็หนึ่งปัญญาดีสองมีความประพฤติดีสามมีความรู้ดี แล้วก็สี่ตัดสินใจดีถูกต้องตรงตามความเป็นจริงมีความยุติธรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระพุทธเจ้ากล่าวว่าต้องเป็นคนมีความกตัญญูรู้คุณบุคคลที่ทางที่มีคุณกับเราเช่นพ่อแม่เป็นต้น หรือครูบาอาจารย์ ต้องมีความเมตตารีซึ่งกันและกันรู้จักการสงเคราะห์ซึ่งกันและกันจึงจะชื่อว่าเป็นคนดี และให้มีความสามัคคีกลมเกลียวกันรักษาความเป็นอิสรภาพของประเทศชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และปวงชนชาวไทยทั้งหมด ไม่ยอมคิดคดทรยศต่อใคร และไม่เป็นขบฏต่อตัวเองคือว่าเวลานี้เราเป็นอิสรภาพเป็นไทยเราไม่ใช่ทาส ถ้าใครเขาจะมาจูงเราให้เป็นทาสเราไม่ยอมเป็นถ้าเราไปยอมเป็นทาสเขาก็ชื่อว่าเราขบฏต่อตัวเองทำลายความสุขของเราให้เกิดความทุกข์ เอาว่ากันต่อไป อย่าลืมนะกะโหลกผู้ชายแสกหน้าตรง กะโหลกผู้หญิงแสกหน้าคด ท่านยังได้ชี้แจงให้ชาวบ้านดูว่าไอ้กะโหลกนี่มันเป็นของผู้ชาย กะโหลกอันนี้เป็นของผู้หญิง ชาวบ้านก็ให้คนที่นำมาไปกราบทูลให้พระราชาทรงทราบตามที่ท่านมโหสถบอก พระเจ้าวิเทหราชก็พอใจมาก เรียกกล่าวถึงตาเสนกก็ไปการเสนกแกก็ตาเสเพลแกไขคอตามเดิมไม่ยอมรับ นี่ปัญหาต่อไปที่พระราชา จะทรงทดลองพระเจ้าท่านมโหสถ มาวันหนึ่งพระเจ้าวิเทหราชรับสั่งให้คนนำงูตัวผู้และงูตัวเมียมาอย่างละหนึ่งตัวเอาอีกแล้ว หนูนี่ต้องระวังให้ดีนะ เรื่องงูนี่เราเจอกันบ่อยๆทำยังไงเราจะรู้ว่างูตัวไหนเป็นตัวผู้และตัวเมียลูกหลานฟังไว้ก็ดีเหมือนกันนี่เป็นการลับสมองลับปัญญา คิดไว้พิจารณาไว้มันเกิดประโยชน์ แล้วก็ส่งไปให้ชาวปาจินยวะมัชคาม บอกว่างูตัวไหนเป็นงูตัวผู้ตัวไหนเป็นตัวเมีย ถ้าไม่มีใครรู้เราจะปรับพันตำลึงอีกแล้วแหมมีราคาพันเดียวพระราชาองค์นี้ ชาวบ้านยังพากันไปหามโหสถถ้ามโหสถพอเห็นก็รู้ได้ทันทีว่าไอ้งูตัวไหนมันเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย เพราะว่าหางหรือหัวงูตัวผู้นี่ หางและหัวของงูตัวผู้จำให้ดีนะ หรือหางหรือหัวงูตัวเมีย มันไม่เหมือนกัน ถ้าดูตรงไหน หัวก็ดีหางก็ดีของตัวผู้ใหญ่กว่าตัวเมีย เห็นไหม ได้หางและหัวของงูตัวเมียเนี่ยมันเล็กกว่าของตัวผู้ เวลานี้ถ้าเราจะจับงูประเภทเดียวกันต้องดูนะให้มันเท่าๆกันนะ จะไม่ใช่งูแก่กว่ากันเนี่ยมันยุ่งเหมือนกันไอ้นั่นเกิดก่อนปีหนึ่งนี่เกิดที่หลังปีหนึ่งเดี๋ยวจะไปทายผิดไอ้ตัวผู้มันจะเล็กกว่าตัวเมีย ถ้าเป็นงูขนาดเดียวกันแต่ว่าต้องสังเกตด้วยดิไอ้ความเร็วมันไม่เหมือนกัน คือหัวตัวผู้กับหัวตัวเมียเนี่ยมันจะเรียวต่างกันลักษณะมันจะบอก หางก็เหมือนกัน ไอ้ลายงูเนี่ยท่านมาดูลายงูนะ ลายงูตัวผู้มันติดต่อกันเป็นพืชยาว ลายมืองูตัวเมียมันขาดเป็นจุดๆเป็นตอนๆนะต้องสังเกตให้ละเอียด ถ้าไปเจองูเห่าแล้วก็ย่องย่องไปจับมาระวังมันจะกัดตายเนี่ยงูเห่าไม่มีลาย <coughs> ถ้างูเห่าก็ต้องดูแต่หัวกับหางเพราะมันดำสนิท ถ้างูอื่นที่มีลายแล้วก็สังเกตง่ายว่าลายตัวผู้มันลายติดต่อกัน ถ้าลายตัวเมียมันมีจุดขาดให้เห็นชัดนะ มโหสถท่านยินแจ้งกับชาวบ้านว่าไอ้งูตัวนี้เป็นตัวผู้ไอ้งูตัวนี้เป็นตัวเมีย ชาวบ้านจึงให้บอกให้คนที่นำมาไปกราบทูลพระราชาทรงทราบ พระเจ้าเทวีราชไม่ทราบก็ทรงยินดีมากบอกแม่มโหสถนี่สดจริงๆไม่แห้ง ปัญญาสดจริงๆมาไอ้ตำรานี่กว่าเราจะหามาได้มันแย่เลยนี่เด็กอายุ7 ขวบเก่งขนาดนี้เนี่ยสดแท้ๆของใหม่ๆได้มันสดๆ นี่เอาอีกเรื่องหนึ่งได้เวลา6 นาที ปัญหาเรื่องไก่พระเจ้าวิเทหราชทรงดำรัสตรัสสั่งให้ชาวบ้านปาจิยวมัตคาม ส่งโคตัวผู้ มีกายขาวปลอดแน่เอาละสิ งัวไอ้หนู งัวขาวปลอดมีที่ไหน ที่มีเท้ามีกะโหลกศีรษะ เอามีเขาที่เท้ามีกะโหลกศีรษะส่งไปถวายเฮ้ บ้านหนูมีไหมล่ะ มีไหม นี่เรื่องก่อนไปพาดหัวเขาให้แล้วสิ ลูกหลานจับไตได้เสียแล้วเอ้าจับไตได้ก็ว่าไป จะไม่ดีนะ สั่งให้ชาวบ้านปาจิยวมัชคามทรงโคตัวผู้งัวตัวผู้ มีกายขาวตลอด มีเขาที่เท้า มีโหนกที่ศีรษะส่งไปถวาย หากไม่มีใครส่งไปได้จะถูกปรับ1,000 ตำลึงเฮ้ท่านมีราคา1,000 เดียวพระราชาองค์นี้ไม่แพง พันตำลึง ชาวบ้านก็หมดปัญญาอีกจะเอางัวที่ไหนพระเทวดามันมีเขาที่เท้ามันมีที่ไหน ลูกหลาน อ๋อเขาจะเดาได้แล้วหลวงตาพูดเป็นเรื่องคำก่อนเพลอไป จึงไปถามท่านมโหสถท่านมโหสถแจ้งกระใจทันทีว่าพระราชาทรงหมายถึงไก่ขาวตลอดตัว นะ เพราะว่าไอ้ไก่เนี่ยมันมีเขาที่เท้า ไอ้เขากับเดือยนี่มันมีสภาพคล้ายกันมันเป็นสภาพเหมือนเล็บ เห็นไหม ไปจับเขาวัวดูที เรามีดไปขีดมันไม่เจ็บหรอกไอ้เดือยก็เหมือนกัน เพราะไก่มีเขาที่เท้าคือเดือย แล้วก็มีโหนกที่ศีรษะคือหงอน จึงบอกกับชาวบ้านให้นำไก่ขาวไปถวายชาวบ้านก็จับไก่ขาวส่งไปถวายพระราชา พระราชาก็ดีพระทัยยิ่งนัก คำว่ายิ่งนักที่ไปโทษเป็นภาษาดีใจมากแหมภาษาหนังสือนี่มันยุ่งจัง ยุ่งมากยุ่งมาก เดี๋ยวเด็กๆก็ฟังไม่รู้เรื่องชอบเขียนกันนักไอ้ภาษายิ่งนักยิ่งนึกเนี่ยโถเขาแปล จากบาลีมายังไงก็ว่าไปงั้นอย่างนี้เขาเราเขียนหนังสือแบบเด็กๆอ่ะ <coughs> ใครเขียนนะหลวงตาเขียนเองอ่ะ เวลาแปลไปมันติดปากแต่ว่ายิ่งนักยิ่งนึกนี่นะ เป็นอันว่าเมื่อพระราชาทดลองมโหสถในทำนองนี้ เป็นที่พอพระราชทัยเป็นอย่างมาก เห็นว่าสมควรที่จะรับมโหสถเข้ามาในพระราชฐานได้แล้ว แต่ว่าแต่เสเพลผู้ใจแกล้ว ใครล่ะเสนก เสนกลูกหลานที่รักองตาเรียกเสเพลมันอิจฉาริษยาเขาไอ้คนอิจฉาเขามันหาความดีอะไรไม่ได้หรอก ไอ้คนประเภทนี้ไม่มีความสุขนั่งก็ไม่เป็นสุขนอนก็ไม่เป็นสุขกลัวว่าไอ้คนที่เราอิจฉาริษยาเขาเขาจะรู้ตัว กลัวคนที่เราเสนอไปเขาจะรู้ว่าเราอิจฉาริษยาหาความสุขไม่ได้หาทางกีดกันด้วยประการทั้งปวง <coughs> อารมณ์แบบนี้มันไม่ดีอีตาเสเพก็กันตามปกติของแก นี่ถ้าเราจะทำให้ดีทำไงลูกหลานที่รักเวลาเหลือ2 นาทีพูดกันสักนิดหนึ่ง ถ้าเราจะวางตัวให้เป็นคนดีจริงๆให้มีความสุขเป็นที่รักของคนทั้งประเทศและทั้งโลกก็ยังได้ มีคนก็ชอบไปหาเสน่ห์เล่ห์ลมกัน ไอ้เสน่ห์นี่ลูกหลานเลย ไปหาคาถาอาคมเนี่ยมันไม่สำเร็จผลหรอก เสน่ห์ที่ไม่ต้องมีคาถาที่เรามีใช้ของเราเป็นปกติ มีใช้มานานแล้วดั้งเดิมตั้งแต่สมัยนู้น สมัยปู่ย่าตาทวดของเรานั่นก็คือความดี เอาตรงไหนดีกันล่ะ ก็ดีกันตรงที่เรามีจิตเมตตามีความรักเอื้ออารีกับคนทั้งปวง เราไม่เป็นศัตรูกับใครเจอหน้าใครก็มีอารมณ์ยิ้มแย้มแจ่มใสมีอารมณ์เป็นสุข เราไม่อิจฉาริษยาใครเท่านี้และลูกหลานทั้งหลาย แล้วก็มีการเกื้อกูลเพื่อแผ่ซึ่งกันและกันแค่นี้แหละมันดีเป็นเสน่ห์มหาศาล คนที่เกลียดเรามันก็เกลียดไปนานก็จำจะต้องเข้ามารักดูสุนัขที่มันดุดุ ถ้าหากว่าเรามันไปข้างๆบ้านมันไล่แล้วก็ว่างๆไปถือก้อนเนื้อไปบ้างถือขนมที่มันชอบไปบ้าง มันวิ่งมาที่ไรโยนไปทุกทีแทนที่มันวิ่งมามันจะกัดแทนที่เราจะตีมันไม่ตีเราโยนไม้เราโยนขนมไปให้มันโยนท่อนเนื้อไปให้มัน ไม่เกิน 3-4 วันนะลูกหลานที่หลังมันไม่วิ่งมากัดแล้วมันวิ่งมาขอกินเอาละวันนี้หมดเวลาแล้วจึงขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่ลูกหลานที่รักทุกคนสวัสดี